สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อน้ำ Green ครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าเขียวหางไหม้ขึ้นจากบ่อกันนะ มันจะมีโหดๆอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> มา เราเชียร์ครับ เชียร์ให้เขาไปได้ โอ้ เอาดันมา เออ นั่นแหละเหยียบเลยพี่เหยียบ เหยียบ <laughs> เหยียบ เอาให้รอดตรงเนี้ยเหยียบ เออ นั่นแหละ <laughs> โอ้ไม่เหยียบไม่ได้ครับ ไปไม่รอด <laughs> ตายแน่งานนี้ <laughs> ฝนก็จะมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูเสียบอยครับ ทีมงานทรมานรถนะ รถไถเราก็มาแล้วครับ <laughs> กว่าจะมาได้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอย่า ไปเลยไปเลยไม่ต้องทำ ตรงนี้ทำเหมือนเดิม ทำแล้วเหมือนเดิม ไปไปไปก่อน ไม่ทำจริงๆเว้ย เออ เอา <laughs> โอ้ไปเฉยเลยอ่ะ ดูอ่ะ ดูทางอ่ะ หรือเขาเลิกงานแล้วครับ รถไถไม่อยู่แล้ว โอ้ยเสียดาย ไม่ได้ดูเจ้าร็อกคงคุยอีกรอบหนึ่งเว้ย5 โมงแล้วบ่เขาเลิกงานแล้วบ่เลิกงานแล้วบ่เออทำงานตรงเวลามากครับ 17 นาฬิกา17 นาฬิกาก็เลิกงานแล้วครับทำงานก็8 นาฬิกาหรือว่า2 โมงเช้าครับอันนี้ทำทางไว้พรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวฝนตกมาก็มันจะขังอยู่ตามอุ้ยปลายังเหลืออยู่ด้วยนี่ เดี๋ยวหัวหน้าจร๊ยก็เปิดน้ำลงไปข้างล่างนะ วันนี้สายแตกครับ น่าจะอยู่ด้านบนแตก แคท320 DGC ครับ ทีมงานเรืองแสงเคกิจตอนนี้เลิกงานแล้วครับ เดี๋ยวหัวหน้าจอยก็ไล่เก็บงาน ไล่เก็บทางที่รถวิ่ง เนี่ยตรงนี้แหละฮาฤโหด เอาไป ฟันปีศาจ นะมันก็เพิ่มเหมือนเดิมนะ วิ่งประมาณ2เที่ยวมันก็ยุบ นอกจากขุดออกครับ เราอยู่แบบใกล้ชิดเลยครับ คันนี้ทนมากครับทนกับหัวหน้าจร๊ยมาก เจ้าแคท 320D คันนี้ครับ GC แหมบดให้เลยครับ ป้องกันฝนมาครับ ฝนมาน้ำก็ไม่ขังตรงนี้นะไหลลงข้างล่างหมดเลย ตรงนี้ก็วิ่งได้สบายครับหน้าฝนมันต้องทำอย่างนี้แหละ ต้องเตรียมการเอาไว้ครับ เตรียมการไว้พรุ่งนี้เพื่อจะได้ทำงานต่อ ถ้าไม่เตรียมการไว้พรุ่งนี้ก็จะเสียเวลา มาทำทางอีก นี้ถ้าฝนตกมาก็เอารถไถเกรดก็ วิ่งได้สบายๆครับ เฮ้ยกำแพงเอาเด้อ เอาไม้มาไว้ แค่ปุ้งกี้ครับ โอ้ โหดไหม วิธีการหักไม้ ไม่ธรรมดาครับ จึ๊บนั่นแหละ <laughs> โอ้โห ว้ายขาดเลย โหดไหม เออนั่นแหละ ไม่ยอมครับ สไตล์ ของหัวหน้าโจจะเป็นอย่างนี้แหละ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ เปลี่ยนแปลงไม่ได้ถ้าเปลี่ยนแปลงก็ไม่ใช่หัวหน้าจร๊ย ทำอะไรก็จริงจังครับ จริงจังและจริงใจ เอาสับอีกทีสิ นั่นแหละ ไม่หักใช่ไหม อ๋อขยี้เลยครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออนั่นแหละ ขยี้ยันหักแหละ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เอาดินออกจากปุงกีครับ นี่เป็นอาวุธประจำกายของแมคโครเลยแหละ เป็นไม้ แต่ต้องเก่งนะ ไม่เก่งทำไม่ได้ <laughs> มาเอามา นี่เลยครับ ดินติดปุ้งกีเยอะนะ โอ้ยเสียบไม่ได้แท็กเลยอ่ะ เอาแบบนี้เลยนะ เจ้าอ่ะ เออ ทำไงวะ เอ๊ะมันยากจังวะ <laughs> ดู ก็จะเสียบเลยครับ เสียบไปนี่แหละ เทคนิคใครเทคนิคมันครับ เพื่ออะไรเนี่ย หักเหรอ ไม้มันแตกหมดแล้วครับ โอเค เฮ้ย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  <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วครับ อ๋อเขามาเอาอันนี้ ที่เหลือตรงนี้ครับ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เสียบไปเหมือนเดิมครับ เสียบไปในแท็กนั่นแหละ ระหว่างแท็กกับเฟรมครับ <laughs> เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเสียบไปทำไม คอยดูครับ ไม่มีอะไรครับ